สวัสดีครับพบกับช่องใหม่ของเรานะครับวันนี้นะครับเราก็จะมา รีวิว ชาดา เจ้าไฟสปอตไลท์นะครับซึ่งเป็นไฟสปอตไลท์สำหรับภายนอกก็ได้ภายในบ้านก็ได้นะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ มันตรงนี้ก็จะเป็นขาตั้งที่สามารถโยกไป สุดได้หรือจะ โยกมาแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ไม่มีใครทำแบบนี้กันหรอกหรือนอกจากที่จะ เอามาติดเพื่อเป็นไฟแบบ ตรงโรงจอดรถแล้วเนี่ย มันยังไม่สว่างพอที่จะสามารถเห็นได้ทั้งสนามหญ้า หมู่บ้าน มันเหมาะสำหรับหน้าบ้านที่ไม่ได้ต้องการความสว่างมากแต่ก็ พอมองเห็นแต่มันก็ไม่ได้มืดเกินไปนะสำหรับเจ้าไฟ EVE ตัวนี้ก็จะราคาประมาณ 160 บาทถ้าจำไม่ผิดนะ169 บาทสามารถซื้อได้ตามร้านวัสดุทั่วไปเลยนะครับ จะสังเกตได้ว่า ฉากจะหลุดแล้วซึ่งเป็นฉากปลาโลมาแบบนี้ ก็ต้องขอเล่านิดนึงว่าครับว่าทำไมเราถึงมาสร้างช่องใหม่เพราะว่าช่องเก่ามันรกและมันล้างมากเลยมันล้างก็คือ เป็น อดีตไปแล้ว อันนี้ก็ช่องใหม่ของเรา ซึ่งช่องเราก็จะทำเกี่ยวกับท่องเที่ยวปีนี้ก็ได้งดเพราะว่ามีไวรัสโควิด -19 เข้ามาในประเทศไทย เราก็เลยได้มารีวิวของใช้ในบ้านไปก่อนซึ่งอันนี้ก็จะเป็นไฟที่สามารถป้องกันโจรได้ด้วย หน้าตาก็ ดูเล็ก ยี่ห้อ EVE มีมาตรฐาน IP 65 ด้วยก็คือ มันกันน้ำได้ด้วยกันน้ำได้ดีแต่อย่าเอาไปจุ่มในอ่างปลาหรืออย่าเอาไปแบบว่า แช่ในน้ำเพราะว่า มัน กันได้แค่ละอองน้ำก็คือกันน้ำเปียกได้ไม่สามารถจุ่มลงไปในน้ำแล้วก็เปิดไว้ตลอดได้จ้า และ เราได้ต่อสายไฟแบบไม่กันน้ำมันจึง ไม่สามารถใช้งานในน้ำได้แล้วจะมีคลิปที่จะ สาธิตให้เห็นถึงความสว่างของ เจ้าสปอตไลท์ EVE รุ่นนี้ ว่ามันจะสว่างขนาดไหน และ เราก็จะทำเป็น EP 2 นะครับหลังจากค่ำนี้ก็ไปติดตามกันได้เลย มาดูด้านหลังกันต่อ ด้านหลังก็จะดูเรียบๆหรูๆแบบนี้เลย มีคำว่า EVE LED ก็จะเป็นมาตรฐานมอก.ได้รับมาตรฐานมอก.เรียบร้อยแล้ว ขอโทษนะครับเราไม่มีงบประมาณในการถ่ายคลิปเนื่องจากเราไปช่องใหม่ฉากก็จะหลุด ปวดหลังจัง เราสามารถที่จะขันน็อต ตรงด้านนี้เพื่อเปลี่ยนหลอดไฟข้างในที่อยู่ข้างในได้ ข้างหน้าก็จะเป็นกระจกที่ไม่เรียบเท่าไหร่ก็จะมีปุ่มๆตะกุตะขะป้องกัน น้ำลื่นหรือเปล่าป้องกัน <laughs> ป้องกันไม่ให้มันแบบ มีน้ำเข้าไปไม่ให้น้ำเกาะอะไรเงี้ยมันก็จะมีตะปุ่มตะป่ำขึ้นมาเล็กน้อย ความหนา หนากว่ารุ่นเก่าอีก อย่างที่ว่าตรงนี้ปรับสูงได้ ปรับขึ้นลงได้ด้วย คุณจะติดแบบนี้ก็ได้หรือคุณจะเอียงซ้ายเอียงขวา แล้วคุณก็เอาปลั๊กมาต่อซึ่งในคลิปนี้เราก็จะโชว์ให้เห็นเพียงแค่การ ใช้งานของ เจ้านี่ เจ้าสปอตไลท์เดี๋ยวเราไปดูคลิปหน้าเดี๋ยวเราภาพมาตอนที่มีไฟกันเลยไปดูกันเลย เอาล่ะฮะก็ถึงจุดเชื่อมปลั๊กไฟเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองทดสอบความสว่าง สักเล็กน้อยกันดูนะคะว่ามันจะสว่างขนาดไหน แต่เราจะไปทดสอบอีกทีตอนมืดนะครับตอนกลางคืนนั่นเอง นี่ปลั๊ก เราก็จะ ให้เห็นว่าหน้าทีวีของเรา นี่ เราก็จะเสียบปลั๊กเลย พร้อมแล้วนะ1 2 3งูสว่างมากเลยแล้วเราจะล็อกค่า SO เอาไว้ล็อกได้ไหมวะ ล็อกไม่ได้ สว่างอยู่นะครับเดี๋ยวจะให้ดู บริเวณโดยรอบว่าสว่างแค่ไหน นี่คือบริเวณโดยรอบของท่านผู้ชม ก็จะเห็นว่ามันรกนิดนึงแต่ก็ สว่างอยู่นะครับ แต่ถ้าเอาไปติดที่กลางแจ้งก็จะไม่สว่างมากนัก สว่างจนแทบไม่เห็นเลยว่ากรอบไฟมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะลดค่า SO ให้ อ่ะเริ่มเห็นแล้วแต่ถ้าเราปิดมันก็จะเห็นชัดมากขึ้นเลย เป็นยังไงบ้างล่ะครับกับการรีวิว เจ้าตัวสปอตไลท์ขนาดเล็กประมาณนี้สรุปคือ ไม่อาจจะเอาไปไว้ในสนามหญ้ากว้างๆได้แต่ก็ไม่สามารถที่จะเห็นสว่างมากนักเอามาใช้ในบ้านก็ได้เอาใช้นอกบ้านก็ดี ก็คือใช้ภายนอกนั่นเองติดหน้าบ้านป้องกันโจรมาขโมย ฉันหงุดหงิดกับฉากนี้มาก แล้วก็สรุปคือประหยัดไฟนะครับเขาบอกว่าเปิดอันนี้เนี่ย 12 ชั่วโมงต่อวันค่าไฟเดือนหนึ่งจะประมาณ 10.3 บาท ถูกมากเลย สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ขอตัวลาไปก่อนกับเจ้าสปอตไลท์ตัวนี้ รบกวนให้เพื่อนๆกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ของเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปและ จะได้ทำให้มันดีๆสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ นี่คือระดับความสว่างของหลอดไฟ EVE นะครับ เราขออนุญาตล็อกความสว่างไว้เลยเนาะ ล็อกแล้ว ล็อกค่า SO ไว้ นี่ ก็จะเห็นหมดอยู่ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้สวัสดีครับ